ดีครับ
สวัสดีครับ มาต่อกันพี่น้อง ต่อคลิปก่อน บักหล้าไปฮอดไสแล้ว นั่น เอาตั้งใจ ตั้งใจท่อง มื้อนี้อย่างขี้ร้ายได้ครึ่งเพลง เฮาก็จั่งนอนจั่งพักผ่อนกัน
แต่เมื่อกี้นี่ก็ครึ่งเพลงไงล่ะ
เอาบักหล้าลองปิดตาเบิ่งดูบัดนี้ จากที่พาท่องไปบางหนึ่งนั่น บ่หลายรอบเด้ บ่ประมาณ บ่พอห้ารอบดอก ที่พาท่องไป ที่ไก่จดมานี่ ไก่จดตามต้นฉบับเลยเด้พี่น้อง บ่รู้ว่าคำมันใดสิถืกแหน่บ่ถืกแหน่ แต่ไก่ก็ไปเปิดเบิ่งผู้นั้นเต้ยผู้นี้เต้ยอยู่ แต่ว่าร้องบ่คือกันเนาะ ผู้หนึ่งก็เว้าไปแบบหนึ่ง ผู้นี้ก็เว้าไปแบบหนึ่ง แต่มันก็บ่กี่คำดอกพี่น้องที่มันบ่คือกัน แต่ว่าที่ไก่จดนี่ ไก่จดตามต้นฉบับเบิดเลย ตามต้นฉบับที่เพิ่นร้องแบบใดก็จดตาม
ร้องบ่ถืกโน้ตเจ้า เอ้ย นึกบ่ถืกเนื้อเจ้าของเนี่ยนะ
แม่นยังเข้าไปฟังต้นฉบับตอนลาวออกคอนเสิร์ตอยู่ หางเทื่อลาวก็สิหลงสิลืมไปคือกันล่ะเนาะ บางเทื่อก็ได้
ทุกคนก็มีหลงมีลืมเป็นธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดา เอาให้อ่านก่อนรอบแรก แล้วรอบสองปิดตาเบิ่งว่าสิได้ส่ำใด พี่น้อง FC เบิ่งว่าบักหล้าสิพัฒนาได้ส่ำใด
ปากกาไปเลย
ได้เร็วส่ำใด โชคดีก็จั่ง มื้อนี้ก็จั่งงานยกเลิกพี่น้อง <laughs> แต่เวลาท่องเพลงนำพอดี
อ้ายเกิดไม่ทันสมัยคนไทยเดิมนม หุ่นจึงเตี้ยกลม สาวไม่นิยมควงแขน เขาชอบคนสูง ส่วนสัดสมาร์ทเป็นแมน ปล่อยคนแกรนแกรน อย่างอ้ายเสียใจเรื่อยมา จะเดินไปไหน ใครเห็นก็เอิ้นบักเตี้ย คำก็เตี้ย สองคำก็เตี้ยสินา เป็นตัวตลก ให้เขาล้อเลียนเฮฮา น้อยใจหนักหนา เกิดมาไม่สูงเหมือนใคร โอ้ยเดนางเป็นคนเตี้ย คืออ้ายมาเสียแท้บ่เจ้าคนเด่น แม่นางเอ๋ย พากันเห็นหัวอ้าย เป็นแนวล้อม่วนยิน แม่นบ่ แม่น เป็นแนวล้อม่วนยิน ใจอ้ายดิ้นทวินฮักคนใด ใจอ้ายดิ้นทวินฮักคนใด เขาก็เมินหนีไป ย้อนว่าโตเฮาเตี้ย อ่อนเพลียหัวใจเหมือนกัน เพราะกรรมพันธุ์อ้ายมันบ่สูง
อ้ายนั้น
อ้ายนั้นบ่สูง ซอมดูนะ อาป้าลุง มีแต่คนบ่สูงเตี้ยต่ำเป็นตอ
จะลองเพิ่มเติม
จะลองเพิ่มเติมส่วนสัตว์
ให้ดูสมาร์ท
ให้ดูสมาร์ท
จนสาวมาเคลียร์คลอ
จนสาวมาเคลียร์คลอ
ถ้าใส่ปุ๋ยได้
ถ้าใส่ปุ๋ยได้อย่างมะละกอ ถ้าใส่ปุ๋ยได้อย่างมะละกอ อ้ายคงไม่รอสาว
ให้สาวมานินทา
ให้สาวมานินทา เป็นนำฟ้าปะแต่งลงมา
เป็นนำฟ้าตกแต่งลงมา
เป็นนำฟ้าตกแต่งลงมา เทวดาปั้นเหี่ย
อ้าย
อ้ายเลยเป็นคนเตี้ย
อ้ายเลยเป็นผู้
อ้ายเลยเป็นผู้เตี้ย ผู้เตี้ย ให้เขาเย้ย
บ่เซา
บ่เซา
ก้มหน้าเศร้า
ก้มหน้าเศร้า
ยามสาวบ่สนใจ
ก้มหน้าเศร้ายามสาวบ่สนใจ ก้มหน้าเศร้ายามสาวบ่สนใจ
หันไปซอมสาวใด
หันไปซอมสาวใด กะ
กะจั่งบ่มีทางลุ้น
กะจั่งบ่มีทางลุ้น
เห็นหุ่น
เห็นหุ่นบักขามข้อเดียว เจ้ากะเหลียว แม่นบ่
เจ้ากะเหลียวหน้าไปทางอื่น
เจ้ากะเหลียวหน้าไปทางอื่น ปล่อยเตี้ยตรมสุดฝืน
ตรม รอเรือ
ปล่อยเตี้ยตรมสุดฝืน
มองคนยืน
มองคนยืน
ควงคู่เดินมา
มองคนยืนควงคู่เดินมา ปวดใจนักหนา
เพราะ
เกิดมาไม่
เตี้ย
โอ้ เพราะเกิดมา
เตี้ย
เตี้ยจนสาวเมิน
เพราะ
เพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเมิน โอ้ย ม่วน
เออ ฟังเสียงเอิ้นบัดนี้
ฟังเสียงเอิ้นผู้สาวเฮาเอ้ย
บ่แม่น ฟังเสียงเอิ้นผู้สาวหยอกเอิ้น
ผู้สาวหยังก่อ
ผู้สาวหยอกเอิ้น
ผู้สาวหยอกเอิ้น ฟังเสียงเอิ้นผู้สาวหยอกเอิ้น
เออ เฮาแทบใจเหี่ย
เฮาแทบใจเหี่ย แม่นางเอ้ย
มีแต่คำว่าเตี้ย
มีแต่คำว่าเตี้ย ว่าเตี้ย
บ่แม่น บ่ได้สอง
มีแต่คำว่าเตี้ย
แม่นางเอ้ย มีแต่คำว่าเตี้ย มาตบท้ายบ่เซา
มาตบท้ายบ่เซา บ่
มีบ่เจ้า
มีบ่เจ้าผู้สาวอื่นทางไกล อุ๊ย แม่นบ่
มีบ่เจ้าผู้สาวคิดเหลือโตน
มีบ่เจ้าผู้สาวคิดเหลือโตน
สองรอบ
มีบ่เจ้าผู้สาวคิดเหลือโตน มีบ่เจ้าผู้สาวคิดเหลือโตน
กรุณาสักคน
กรุณาสักคน
มาซอยสนละคนเตี้ย
มาซอยสนละคนเตี้ย มาซอยสนละคนเตี้ย
นี่พี่น้อง วรรคตั้งแต่ จะลองเพิ่มเติมส่วนสัตว์ให้ดูสมาร์ท จนสาวมาเคลียร์คลอนี่ วรรคนี้บักหล้ายังบ่ทันได้คล่องปานใด
หนึ่ง สอง สาม
ประมาณนี้ อีกสี่วรรคก็จบ แต่ว่าเอาลองปิดตาเบิ่งเอา ตั้งแต่แรกเบิ่ง ครูสิเบิ่งให้ว่าบักหล้าร้องถืกบ่ได้ส่ำใด พี่น้องฟังนำกัน เบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง นี่เป็นคือว่าเป็นการซ้อมในตัว
อุ้ย ว่าจะซื้ออันนั้นมา
ลองปิดตาเอา
อาบน้ำมีแล้ว
เอา บ่ปิดก็ได้ หรือสิปิดก็ได้ ครูสิเป็นผู้เบิ่งเนี่ย บักหล้า
อ้ายเกิดไม่ทันสมัยคนไทยดื่มนม หุ่นจึงเตี้ยกลม สาวไม่นิยมควงแขน เขาชอบคนสูง ส่วนสัดสมาร์ทเป็นแมน ปล่อยคนแกรนแกรน อย่างอ้ายเสียใจเรื่อยมา จะเดินไปไหน ใครเห็นก็เอิ้นบักเตี้ย คำก็เตี้ย สองคำก็เตี้ยสินา เป็นตัวตลก ให้เขาล้อเลียนเฮฮา น้อยใจหนักหนา เกิดมาไม่สูงเหมือนใคร โอ้ย ดีนางเป็นคนเตี้ย คืออ้ายมาเสียแท้บ่เจ้าคนเด่น แม่นางเอ้ย พากันเห็นหัวอ้าย พากันเห็นหัวอ้าย
เป็นแนว
เป็นแนวล้อหมุนยิน ใจอ้ายดิ้นถวิลฮักคนใด ใจอ้ายดิ้นถวิลฮักคนใด เขากะเมินหนีไป ย้อนว่าโตเฮาเตี้ย อ่อนเพลียหัวใจเหมือนกัน เพราะกรรมพันธุ์อ้ายนั้นบ่สูง ส่องดูนะอาป้าลุง มีแต่คนบ่สูงเตี้ยต่ำเป็นตอ จะลอง
เพิ่มเติม
จะลองเพิ่มเติมส่วนสัตว์
ให้ดู
ให้ดูสมาร์ท
จนสาวมา
จนสาวมาเคลียร์คลอ ถ้าใส่ปุ๋ยได้อย่างมะละกอ ถ้าใส่ปุ๋ยได้อย่างมะละกอ อ้ายคงบ่รอ
อ้ายคงไม่รอ
อ้ายคงไม่รอสาวมา
ให้สาวมานินทา
ให้สาวมานินทา
ได้ส่ำนี้ จำได้ส่ำนี้ติ
จำได้ส่ำนี้ ก็ว่าจบท่อนนี้แล้ว
เออ ปกติเนี่ยฮอด บักหล้าสิฮอดเตี้ยต่ำเป็นตอ บัดนี้ก็เลย บางหนึ่งก็เลยได้มาเพิ่มมัน จะลองเพิ่มเติมส่วนสัตว์ เป็นจั่งใดพี่น้อง พอได้บ่ เพลงนี้บักหล้าสิร้องคือบ่ สิม่วนบ่ จั่งใด พี่น้องก็ฝากติชมมาเด้อครับ ติชมมา อันใดบ่ถืกบ่หยัง ลูกหลานก็สิพาบักหล้าแก้ไข ซ้อมซะก่อน มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรก พี่น้องได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเก่ง ถ้าว่าไก่จำได้บ่ ไก่ยังจำบ่ได้ส่ำบักหล้าเด้พี่น้อง เชื่อบ่ ถึงอย่างหนึ่งมันก็ดึกแล้ว ก็บ่อยากพาเพิ่นนั่นร้องค่อยบ่เป็น คือจั่งไก่ ค่อยบอกค่อยเว้า ค่อยๆ ก็เว้าบ่เป็น เพราะว่าห้องข้างๆ เพิ่นก็พักคือกัน ย้านเพิ่นลุกขึ้นออกมาฟ้อนแหมพี่น้อง ย้านเพิ่นบ่นอน
มันสิม่วนนะ
บัดสิลุกขึ้นมาเต้ยนำเฮา บัดสิ เอา เอาอีก เอาอีก บัดสิว่า บัดสิเต้ยม่วนอีกแล้วพี่น้อง
เอาอีก
เอาอีก บัดสิว่านะครับพี่น้อง ม่วนม่วน พี่น้องติชมมาเด้อนะครับ บักหล้าจำมื้อแรก พาท่องมื้อแรกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะสำหรับไก่เนาะ พี่น้อง FC ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บักหล้า ให้มีแฮงสู้ต่อไป กำลังใจ
แม่นครับ
ส่งมาครับพี่น้อง กำลังใจคือสิ่งสำคัญ บ่ว่าไผต้องการกำลังใจเบิดทุกคน เมื่อเรามีกำลังใจ เฮาก็มีกำลังที่สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ใจสู้หรือเปล่า
นั่นแหละครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิพาบักหล้าท่องอีกจักรอบสองรอบก็สิพากันพักผ่อนนั่นล่ะ เพราะว่ามื้ออื่นก็มีงานต่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าบักหล้าไปฮอดไสแล้ว ร้องได้ส่ำใดแล้ว ฮอดไสแล้ว จบเพลงหรือยังนะครับพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจคือเก่า คือจั่งทุกๆ เพลงที่ไก่เคยพาท่องมานั่นล่ะ เพลง
สามเพลงอันนี้ที่เขียนใส่อันนี้
เขียน มีเพลงอัน
เพลงแรกเพลงอันนั้น
รอยเปื้อนที่ใจ รอยเปื้อนที่ใจ แล้วก็มาเพลงอัน
ลมหนาวเจ้าสาว
ลมหนาวเจ้าสาวหาย แล้วก็มาน้ำตาบักเตี้ยนี่แหละครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บักหล้าเด้อครับ
ต่อไปสิเพลงหยัง
ต่อไปเพลงหยังพี่น้องก็รอลุ้น
ถึงเฮาจะ
มันสิมาเรื่อย
แต่ว่าปกติซ้อมไว้ก็จะ
แม่น ซ้อมไว้เรื่อยๆ หาเทื่อเฮาได้ไป มีโอกาสได้ไปหม่องหั้นหม่องนี้ ค่าเพิ่นมีคนขอมีหยังเฮาก็ได้ร้องได้หยังไป
มีคนขอไปรับเชิญ เพราะว่าไปได้ไปรับเชิญ
มันอิหยังก็เกิดขึ้นได้ส่วนซุอย่าง เอาจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจบักหล้าคือเก่าคือเดิมหั้นล่ะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไก่สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ